มื้อนี้ครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่ามื้อนี้ต้องบายบายแล้วนะครับ เพราะว่า ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะแพ็คของกลับบ้านนะครับ ก็บรรยากาศในมื้อเช้ามื้อนี้ก็หนาวนะครับ เช่นเคยนะครับ หมอกก็เยอะนะครับ นะครับ เบิ่งสภาพครับ แต่ละผู้แต่ละคนนะครับ ตอนมาเนี่ยบ่เท่าใดหรอกครับ แต่ว่าตอนกลับนี่จักอีหยังครับ
ตอนมาตื่นเต้นเลยสิ
ตอนกลับนี่วุ่นอุ้ยปุ้ยครับ อันนี้ครับแม่น้ำโขงนะครับ ยามมื้อเช้านะครับ บรรยากาศนะครับ ของวันนี้นะครับ หมอกเยอะมากนะครับ เย็นจัดนะครับพี่น้องครับ ผมไม่รู้ว่าอุณหภูมิตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่รู้ว่าสดชื่นนะครับ ที่เห็นอยู่นั่นนะครับ เป็นเรือหาปลานะครับพี่น้องครับ
เกือบขาดที่เชียงคาน
หลายคนก็เกือบขาดนะครับพี่น้องมาเที่ยวเชียงคานนะครับ ครับเรือหาปลาเป็นของไทยนะครับ เพราะว่าจะมีธงนะครับ ประเทศไทยนะครับ ปักอยู่ที่เรือนะครับทุกคน ซึ่งเขา ต้องปักนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็เห็นอยู่นะครับ เป็นเรือลำหนึ่งนะครับ ที่แล่นผ่านมาก็เป็นธงชาติลาวนะครับพี่น้อง เป็นเรือขนส่งของลาวนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับเช้านี้นะครับ ตรงนู้นไกลๆนะครับพี่น้องครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นั่นก็เป็นลานแคมปิ้งคือกันนะครับ ก็ในจุดของเชียงคานนี่นะครับ เท่าที่ผมเห็นก็เห็นประมาณสามจุดนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่านะครับ การมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ส่วนหลายนะครับ เขาจะมุ่งเน้นไปทางแคมปิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลานแคมป์ของดอนไข่นะครับ แคมปิ้งนะครับ อยู่ใกล้กันกับ ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ ระยะห่างกันประมาณจากสองกิโลนะครับพี่น้องครับ เหมาะที่จะมาแคมป์นะครับ แล้วก็บรรยากาศของน้ำนั้น มีน้ำอุ่นนะครับ มีน้ำอุ่นให้พร้อมนะครับ น้ำไหลตลอดคืนนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ เหมาะมากนะครับ ผู้ใดที่บ่ได้มาเที่ยวหน้าหนาวนะครับ แนะนำมาหน้าแล้งนะครับ เพราะว่า แม่น้ำโขงนะครับ บริเวณนี้นะครับ มันจะ เป็นบริเวณน้ำตื้นนะครับ มันสามารถลงไปเล่นได้นะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ผมก็ลงไปแล้วนะครับ น้ำเย็นจ้อยๆครับ มันมันเป็นหน้าหนาวนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดมาช่วงไฮซีซั่นฤดูแล้งนะครับ มีนาเมษาเดี๋ยวโอ้ครับ รับรองว่าสดชื่นก็เล่นน้ำทะเลนะครับพี่น้องครับ นี่ครับมาสองครอบครัวครับอันนี้ครอบครัวเพิ่นกำลัง จัดเตรียมเต็นท์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ของผมนะครับ ยังไม่ได้เตรียมพร้อมยังเลยนะครับพี่น้องครับ ก็พอเป็นอย่างครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอ แม่บ้านนะครับไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับก็สิได้ พับเก็บนะครับเพื่อไปใส่รถนะครับเดินทางกลับชัยภูมิกันนะครับนั่นก็คือเพื่อนนะครับเพื่อนร่วมการเดินทางนะครับ นะครับก็มาตั้งแคมป์กันนะครับ แต่ละคนก็มีเต็นท์ที่บ่คือกันนะครับ มื้อนี้สะออนที่สุดก็คือเต็นท์นี้นะครับใหญ่มากนะครับ ครอบครัวใหญ่นะครับเจ็ดคนนะครับ ความยาวของเต็นท์นะอยู่ประมาณเกือบหกเมตรนะครับห้าเมตรกว่านะครับ สุดยอดมากนะครับเต็นท์นี้นะครับ เต็นท์แบบนี้ก็ดีนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะนะครับบนพุ่นก็มีนะครับ ใต้ต้นมะขามนะครับ ก็จะมีเต็นท์หลายแบบนะครับพี่น้อง นะครับโอ้ยครับดีครับพี่น้องครับ อยากให้มาเที่ยวอยู่ดอกครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ